ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
เธอมีกระเป๋ามีเป้พร้อมมาเลย รู้นะ เตรียมจะมาบรรจุขนความอร่อยกลับบ้านใช่ไหม
แหมก็ของอร่อยนะน่ากินเนี่ยมารวมกันอยู่ที่งานนี้ค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่ 23 พฤษภาถึง 3 มิถุนายนนี้ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3
เตรียมมาเสิร์ฟให้ทุกคนกินเต็มที่เลยขนความอร่อยกลับบ้านไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
โดด หรือไม่โดด
โอ้โห โดด
โดดลงไปในกระมังเลยคุณก้อง
อาโห ขาหมูนครปฐมนะคะอันนี้เป็นสูตรที่เรียกว่ามาจากของอากงอาม่าที่มาจากเมืองจีนเลยอร่อยยังไงเล่าสิ
นะคะ น้ำพะโล้เขา
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ที่เด็ดสุดคืออะไรคากิ นะตักให้ดูตักมาสิตักคากิมาโอ้ยตายแล้วเห็นแล้วคิดถึง
โอ้ยเห็นแล้วก็น่ากินน่ะ
โอ้เห็นแล้วอยากกินมาก
คากิขาละ120 บาทไส้ขีดละ90 บาทค่ะ
โอ้โหมาได้เลยค่ะบอกก่อนนะขายทุกวันเลยที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ
วุ้นฉันเห็นคนถือแก้วอย่างนี้กันทั่วงานเลยน้ำวุ้นใบเตย
เพราะร้านมีชื่อร้าน PapaTofu ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะมีสินค้าอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ มีน้ำข้าวโพดค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะ ถั่วสกัดจากถั่ว5สีนะคะ
น้ำเต้าหู้คุณเด็ดยังไงบอกสิ
จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล0%ค่ะ แล้วก็จะ
เป็นสูตรเตาถ่านด้วยค่ะร้านนี้คืออะไรคะ
น้ำเต้าหู้สกัดจากถั่ว5สีเหมือนกันค่ะ ผสมงาดำให้ลูกค้าค่ะ
นี่ผสมงาดำ
ค่ะ อันนี้ถั่ว5สีเหมือนกันค่ะ หวาน1%
และนี้คือน้ำ
ข้าวโพดจากเขาใหญ่ป่ะคะ
อันนั้น
อยากกินน้ำเต้าหู้ดีๆเป็นสูตรเตาถ่านนะต้องมาที่นี่เลยนะคะ
เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะ
ได้เลย
นะ
เขามีเมนูเด็ดเมนูดังนะคะมาจากร้านค้าเยอะมากเตรียมมาเสิร์ฟให้ทุกคนกินเต็มที่เลย
ก็ของอร่อยนะน่ากินเนี่ยมารวมกันอยู่ที่งานนี้ค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่ 23 พฤษภาถึง 3 มิถุนายนนี้ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3
ลิ้นติดโปรแฟร์